คราวนี้มาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะจากทางแม็คโครค่ะที่มีการส่งมอบน้ำหมักชีวภาพแล้วก็เครื่องดักจับไขมันนะคะภายใต้โครงการลดขยะอาหารสู่การฝังกลบให้กับกรุงเทพมหานครกับกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบเพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำในคลองแสนแสบรวมไปถึงเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานรับมอบน้ำหมักชีวภาพพร้อมถังดักไขมันโดยมีนางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนพร้อมพนักงานแม็คโครสาขาลาดพร้าวเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูคลองแสนแสบโดยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักระบายน้ำสำนักสิ่งแวดล้อมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในสำนักงานเขตต่างๆและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกันเทน้ำหมักชีวภาพในคลองแสนแสบเพื่อบำบัดน้ำเสียและสร้างสมดุลสิ่งแวดล้อมณบริเวณริมคลองแสนแสบเขตบางกะปิ
ปัญหาหลักของคลองคือการทิ้งเศษขยะทิ้งน้ำเสียทิ้งไอ้สิ่งปฏิกูลลงไปถ้าจะทิ้งก็น้ำก็ต้องบำบัดก่อนมีบ่อดักไขมันก่อนก็ทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นส่วนกทมเองก็ต้องมีการเก็บขยะตามคลองให้สม่ำเสมอภาคเอกชนก็ช่วยเหลือกันถ้าทุกคนร่วมมือกันก็น่าจะดีขึ้น
นางสิริพรเดชสิงห์กล่าวว่าแม็คโครผู้นำธุรกิจค้าส่งที่มีพันธกิจด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มข้นและให้ความสำคัญกับการลดขยะฝังกลบโดยการนำขยะอาหารกลุ่มผักผลไม้มาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพหนึ่งในผลิตผลจากโครงการเปลี่ยนขยะเป็นประโยชน์โดยในปี 2566 นี้คาดว่าจะผลิตได้จำนวน 1 ล้านลิตรจาก 150 สาขาทั่วประเทศเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ประกอบการร้านค้าหรือหน่วยงานที่สนใจ
วันนี้เราก็มาบริจาคน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ร่วมกันให้พนักงานจิตอาสาของเราเนี่ยเทน้ำหมักชีวภาพลงคลองแสนแสบ ก็จะเห็นว่าคลองแสนแสบก็จะใสสะอาดขึ้น ขณะเดียวกันเราก็จะมีการบริจาคถังดักไขมัน เพื่อทำให้ลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่แมคโครในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือเจริญโภคภัณฑ์มุ่งมั่นที่จะทำให้เราเป็นองค์กรที่เป็น carbon neutral ในปี 2030 และในปี 2050 เนี่ยเราก็จะเป็นองค์กรที่เป็น Net Zero คือเราจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างดี
กิจกรรมฟื้นฟูคลองแสนแสบเป็นหนึ่งในจำนวน 3 คลองได้แก่คลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวและคลองสามเสนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในการป้องกันน้ำท่วมคลองมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนนะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวกีฬากันบ้างค่ำนี้อยู่กับคุณอิดปารินครับ